สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ซุ้มเรื่องเล่าเรื่องลึกลับปริศนาคำตอบเหนือปาฏิหาริย์ใน อี พี นี้ เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับเรื่องราวเหนือธรรมชาติจากผู้เช่าและผู้ร่วมห้องที่มองไม่เห็นซึ่งต้องมาอยู่ร่วมกัน ปฏิเสธไม่ได้ว่าในปัจจุบันนี้ เรามักได้ยินเรื่องราวลี้ลับเกี่ยวกับวิญญาณหรือสิ่งเหนือธรรมชาติอยู่เสมอ โดยเฉพาะในอาคารที่พักอาศัย ไม่ว่าจะเป็นหอพักอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดมิเนียม ซึ่งที่อยู่อาศัยดังกล่าวนี้ มีผู้คนหมุนเวียนเข้ามาอยู่อาศัยมากมาย แต่จะเป็นอย่างไรหากคุณต้องแบ่งปันที่พักกับเพื่อนร่วมห้องที่มองไม่เห็น เรื่องแรกจะเป็นเรื่องของนักศึกษาที่ต้องเช่าห้องพักใกล้มหาวิทยาลัย และอีกเรื่องคือนักร้องสาวที่จำยอมอยู่กับผู้ร่วมห้องปริศนา เรามาฟังกันค่ะว่าเรื่องราวของทั้งคู่จะเป็นอย่างไร เรื่องเล่าจากคอนโดใกล้มหาวิทยาลัย มินตราเป็นนักศึกษาปีสองคณะบริหารธุรกิจเธอเลือกเช่าห้องในคอนโดมิเนียมใหม่เอี่ยมที่ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัย ด้วยความสะดวกในการเดินทางและมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทำให้เธอตัดสินใจอยู่คนเดียวเป็นครั้งแรกในชีวิต ห้องของมินตราอยู่ชั้นแปดเป็นห้องมุมที่มีระเบียงกว้างมองเห็นวิวเมืองภายในห้องตกแต่งด้วยโทนสีพาสเทล และเธอมักจะเปิดม่านรับแสงแดดยามเช้าทำให้บรรยากาศในห้องดูสดใสและน่าอยู่ ชีวิตในคอนโดของมินตรา ในอาทิตย์แรกเป็นไปอย่างปกติ แม้ว่าในทุกเย็นเธอจะได้ยินเสียงสวดมนต์จากมัสยิดที่ตั้งอยู่ใกล้ๆก็ตาม เธอมีเพื่อนๆแวะเวียนมาทำการบ้านและติวหนังสือด้วยกัน ทำให้ชีวิตในคอนโดไม่น่ากลัวเกินไปนัก จนกระทั่งวันหนึ่งเช้าวันนั้นมินตราตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการไข้สูงและปวดหัวอย่างหนัก เธอจำเป็นต้องลงไปซื้อยาที่ร้านสะดวกซื้อในคอนโดด้วยสภาพผมเผ้ายุ่งเหยิงและใบหน้าซีดเซียว ขณะที่กำลังเลือกยาเสียงทักของป้าแม่ค้าก็ดังขึ้น หนูไม่สบายเหรอ ทำไมไม่ให้เพื่อนมาซื้อให้ล่ะ มินตราหันไปมองด้วยความสงสัย เพื่อนคนไหนคะป้า หนูอยู่คนเดียวนะคะ แม่ค้าทำหน้างุนงง อ้าวก็ผู้หญิงผมยาวที่ชอบมากับหนูไงล่ะ เห็นไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด บางทีตอนหนูไม่อยู่เขาก็มาซื้อของแทนด้วยนะ คำพูดนั้นสร้างความงุนงงให้กับมินตรา เธอพยายามนึกทบทวนว่าเคยพาเพื่อนคนไหนที่มีลักษณะแบบนั้นมาด้วยบ้างแต่ก็นึกไม่ออก ป้าแน่ใจนะคะว่าเห็นเขามากับหนู มินตราถามย้ำ แน่สิ ไม่ใช่แค่ป้านะที่เห็นแม่บ้านกับรปภ.ก็เห็นเหมือนกัน บางทีตอนหนูไม่อยู่ เขายังเห็นเพื่อนหนูทำความสะอาดห้องให้ด้วย คำตอบนั้นทำให้มินตรายิ่งงงหนัก เธอรีบจ่ายเงินค่ายาและกลับขึ้นห้องทันที พอเข้าห้องมา เธอก็รู้สึกว่าบรรยากาศในห้องเปลี่ยนไป แม้จะไม่มีอะไรเคลื่อนที่ แต่กลับรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ เธอพยายามปลอบใจตัวเองว่าเป็นอุปทานเพราะถูกทักมา อย่างไรก็ตามคืนนั้นมินตรานอนไม่หลับเธอได้ยินเสียงแว่วๆ เหมือนมีคนเดินไปมาในห้อง แต่พอลุกขึ้นมาดูก็ไม่เห็นอะไร เธอรู้สึกแปลกใจอยู่บ้างว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาทำไมเธอไม่รู้สึกอะไรแบบนี้ แล้วก็ได้คำตอบว่า ตลอดเวลาที่เธออยู่ในห้องมักจะมีเพื่อนแวะเวียนมาหาอยู่เสมอ จนในวันสองวันนี้ที่เธอไม่สบาย จึงได้อยู่คนเดียวจริงๆ เมื่อคิดได้ดังนั้น ความกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามา โดยเฉพาะยามเย็นเมื่อได้ยินเสียงสวดมนต์จากมัสยิดดังเข้ามา ทำให้บรรยากาศดูน่าขนลุกยิ่งขึ้น วันต่อมามินตราตัดสินใจไปปรึกษาเพื่อนสนิทว่ามีคนทักว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่กับเธอ และในห้องมีบรรยากาศแปลกๆ เพื่อนแนะนำให้ไปหาหมอดู หมอดูบอกว่ามีวิญญาณติดตามมินตรามาแต่ไม่ได้มาร้าย เพราะเขาเสียชีวิตอยู่ในที่ดินผืนนั้น ตรงมุมที่ห้องมินตราอยู่และรู้สึกถูกชะตากับเธอ จึงมาอยู่ด้วย อย่างไรก็ตามแม้วิญญาณตนนั้นจะมาดีแต่มินตรายังรู้สึกไม่สบายใจ การใช้ชีวิตของมินตราเริ่มถูกคุกคามมากขึ้น เพราะเธอจะได้ยินเสียงแปลกๆภายในห้องอยู่ตลอดเวลาราวกับว่า เมื่อเธอรู้แล้วว่ามีใครบางคนอยู่ร่วมกับเธอ เขาจึงพยายามแสดงตัวตนให้เธอสัมผัสได้ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของที่เคลื่อนที่ได้เอง ห้องที่ไม่ได้เก็บกวาดแต่สะอาดเอี่ยมอยู่เสมอ เสียงใช้ห้องน้ำเสียงเดิน กระทั่งบางครั้งก็ได้ยินเสียงถอนหายใจ ในที่สุดมินตราก็ยอมเสียเงินค่ามัดจำ เธอย้ายออกจากคอนโดแห่งนั้น เพราะเธอไม่อาจทำใจที่จะอยู่ร่วมห้องกับวิญญาณนั้นได้ เรื่องราวของมินตราเป็นตัวอย่างของการเผชิญหน้า กับสิ่งที่อธิบายไม่ได้ด้วยความกลัวและการหลีกหนี ซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่พบได้บ่อยเมื่อคนเราต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่คุ้นเคยหรือเข้าใจ แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนที่เลือกจะรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ในอีกรูปแบบหนึ่ง ดังเช่นเรื่องราวต่อไปนี้ นักร้องสาวกับเพื่อนร่วมห้องปริศนา สุนิสาเป็นนักร้องที่มีความฝันอยากประสบความสำเร็จในวงการเพลง เธอทำงานหนักและย้ายที่พักบ่อยครั้งเพื่อความสะดวก ในการเดินทางไปทำงานตามสถานบันเทิงต่างๆ ชีวิตของเธอไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เธอก็พยายามอย่างหนักเพื่อไล่ตามความฝัน วันหนึ่งสุนิสาได้ย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ใจกลางเมืองที่มีค่าเช่าไม่แพงนัก เธอรู้สึกโชคดีที่ได้ห้องพักในทำเลดีและราคาถูก แต่ไม่นานนักเธอก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติในห้องของเธอ คืนแรกหลังจากย้ายเข้ามา สุนิสากลับจากงานดึกเธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองอยู่แต่ก็ไม่เห็นใครเธอคิดว่าอาจเป็นเพราะความเหนื่อยล้าจึงเข้านอนไป ผ่านไปสองสามวัน เหตุการณ์แปลกๆเริ่มเกิดขึ้นบ่อยครั้ง สุนิสาได้ยินเสียงเพลงแว่วๆในยามดึกบางครั้งก็มีกลิ่นน้ำหอมลอยมาจางๆ โดยที่ไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมของเธอ จนกระทั่งคืนหนึ่ง หลังจากกลับจากงานเหนื่อยๆสุนิสาได้ยินเสียงร้องไห้ ดังแว่วมาจากมุมห้อง เมื่อมองไป ก็เห็นเงาตะคุ่มของหญิงสาวผมยาวนั่งร้องไห้อยู่ สุนิสาตกใจมากแต่พยายามควบคุมสติ เธอนึกถึงคำสอนของคุณยายที่เคยบอกว่า ถ้าเจอผีอย่าแสดงอาการกลัวให้ทำใจดีสู้เสือ เมื่อรวบรวมความกล้าสุนิสาจึงเอ่ยทักวิญญาณนั้นว่า สวัสดีค่ะคุณเป็นใครมีอะไรให้ช่วยไหม เสียงร้องให้หยุดลงทันทีวิญญาณหญิงสาวค่อยๆหันมามองสุนิสาด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย วิญญาณเริ่มเล่าเรื่องราวของตัวเองว่าเธอชื่อนภา เธอเคยเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงในอดีต แต่ด้วยความกดดันจากวงการบันเทิง และปัญหาส่วนตัวทำให้เธอตัดสินใจ จบชีวิตตัวเองในห้องนี้เมื่อหลายปีก่อน วิญญาณของเธอจึงติดอยู่ในห้องนี้มาตลอด ไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ สุนิสารู้สึกสงสารนภามาก เธอเข้าใจดีถึงความยากลำบาก ในอาชีพนักร้องจึงเสนอให้นภาอยู่ร่วมห้องด้วยกัน โดยแบ่งพื้นที่ในห้องให้ชัดเจน นอกจากนี้สุนิสายังแขวนชุดนักร้องสวยๆไว้ในตู้เสื้อผ้าให้นภาด้วย หลายครั้งที่เวลาจะนอนสุนิสาสังเกตเห็นว่าที่นอนยุบลงตรงที่ข้างๆเธอ แม้จะขนลุกด้วยความกลัวแต่พยายามแข็งใจและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไปแบบนั้น จนเกิดความเคยชิน ตั้งแต่นั้นมา ทั้งสองก็อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข นภาไม่เคยรบกวนหรือทำให้สุนิสากลัว บางครั้งสุนิสายังรู้สึกว่ามีใครคอยปกป้องดูแลเธออยู่ตลอดเวลา ที่น่าแปลกใจคือนับตั้งแต่วันที่สุนิสาตกลงแบ่งปันห้องให้นภา ชีวิตของเธอก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ เธอถูกหวยบ่อยครั้งได้ทิปจากลูกค้าเยอะขึ้น และมีโอกาสได้ร้องเพลงในงานใหญ่ๆมากขึ้น ด้วยสำนึกของเธอสุนิสาจึงนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นภาเป็นประจำ และยังซื้อดอกไม้มาวางไว้ในห้องเพื่อระลึกถึงนภาด้วย เวลาผ่านไปหลายเดือนวันหนึ่งสุนิสา กลับมาจากงานและพบว่านภาหายไป เธอรู้สึกใจหายแต่ก็ดีใจ ที่คิดว่านภาคงได้ไปสู่สุคติภพแล้ว ก่อนนอนคืนนั้นสุนิสาได้ยินเสียงกระซิบข้างหูเบาๆว่า ขอบคุณนะ ทำให้เธอยิ้มและหลับไปอย่างมีความสุข เรื่องราวของสุนิสาและนภาแสดงให้เห็นถึงมิตรภาพที่เกิดขึ้นได้ แม้กระทั่งระหว่างคนเป็นและคนตาย ความเมตตากรุณาและความเข้าใจ สามารถช่วยให้ผู้คนก้าวข้ามความกลัวและอคติ นอกจากนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อของคนไทยเกี่ยวกับวิญญาณและการทำบุญอุทิศส่วนกุศล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อของไทยที่สืบทอดกันมาช้านาน เรื่องราวทั้งสองนี้ชวนให้เราคิดถึงวิธีการรับมือกับสิ่งที่เราไม่เข้าใจหรือมองไม่เห็น บางคนอาจเลือกที่จะหนีหรือปฏิเสธ แต่บางคนกลับเลือกที่จะเปิดใจและช่วยเหลือ การพบเห็นสิ่งลี้ลับ อาจเป็นโอกาสให้เราได้ทดสอบตัวเอง ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องวิญญาณ สิ่งสำคัญคือการรักษาสติ ใช้ปัญญาไตร่ตรองและปฏิบัติต่อผู้อื่น ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตด้วยความเมตตา ในท้ายที่สุดไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราอาจต้องเผชิญกับสิ่งที่อธิบายไม่ได้ การทำใจยอมรับและเรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านี้ อาจนำมาซึ่งความเข้าใจในชีวิตที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และอาจเป็นโอกาสให้เราได้ทำความดีในรูปแบบที่ไม่คาดคิดมาก่อน จบไปแล้วนะคะสำหรับเพื่อนร่วมห้องที่มองไม่เห็น นั่นเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะตนเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องเล่าของเราสามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ